บ้านหน้ากว้างมากจริงๆค่ะ ตรงนี้ ยี่สิบ เมตรเลยค่ะ ห้องนอน สาม ห้องนอนที่นี่นะคะ จะบอกว่าหันออกหน้าบ้านหมดเลยค่ะ ได้วิวหน้าบ้านสวยทุกห้องค่ะ เพราะฉะนั้นวันที่มาเลือกว่าใครจะนอนห้องไหนเนี่ย สบายมากไม่มีปัญหาวิวเดียวกันหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แก้วจากรายการแม่บ้านช่างเลือกเลือกค่ะ วันนี้มีผู้บริโภคมาดูบ้านด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อพีเจครับ
สวัสดีครับ เด็กๆนะคะพอเริ่มโตขึ้นเราก็จะอยากได้บ้านฟังก์ชันที่เปลี่ยนไปค่ะ วันนี้เราจะไปดูบ้านเจ๋งๆเท่ๆกันค่ะ ที่สยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณค่ะ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วครับ
เจ๋ง
ว้าว สวยจังเลยอ่ะ เหมือนบ้านเท่ๆในเมืองเลยเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
สวัสดีครับโครงการยินดีต้อนรับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดูบ้านค่ะ
ครับผม
บ้านสวยมาก ชอบที่เขาเลือกต้นไม้จังเลยอ่ะ ดูสิ เท่อ่ะ สวย ซุ้มหน้าโครงการก็สวย คลับเฮาส์นี่ก็สวย ตัวบ้านก็สวย ต้องไปดูข้างในหน่อยแล้ว ที่โครงการสยามไฮวิลล์คลองหลวงเอราวัณนี้นะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยวสวยๆในพื้นที่คลองหลวงปทุมธานีค่ะ ทำเลโครงการนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนเอราวัณหนึ่งนะคะ เดินทางสะดวกมาก เข้าออกได้ทั้งถนนคลองหลวง แล้วก็ถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ค่ะ เข้าออกเมืองก็ง่ายนะคะ ใกล้ทางด่วนดอนเมืองโทเว แล้วก็วงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ รอบๆโครงการนะคะ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบทุกอย่างค่ะ ห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านอาหารต่างๆ โรงเรียน โรงพยาบาล หรือว่าจะไปตลาดไทนะคะ ขับรถไม่เกิน ห้า นาทีถึงค่ะ ซื้อหาผักผลไม้ราคาส่งได้สบายๆเลยค่ะ อยู่บนพื้นที่ดิน ยี่สิบสาม ไร่กว่าๆนะคะ แต่ว่ามีบ้านแค่ เก้าสิบเก้า ยูนิตเท่านั้นเองนะคะ ได้ความเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆค่ะ ที่นี่มีบ้านให้เลือก สอง แบบด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีแบบ flow พื้นที่ดินเริ่มต้นเนี่ย ห้าสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สี่ คันค่ะ แล้วก็จะมีแบบชาน plus นะคะ ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบเจ็ดถึงแปดสิบเอ็ด ตารางวาค่ะ ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ จอดรถได้ สี่ คันเหมือนกันค่ะ ที่นี่บ้านชาน plus ค่ะ ที่แก้วจะพามาดูค่ะ บ้านหน้ากว้างมากจริงๆค่ะ ตรงนี้ ยี่สิบ เมตรเลยค่ะ คือถ้ามองง่ายๆนะคะ ก็เหมือนมีบ้านสองหลังอ่ะต่อกันเลยค่ะ แล้วที่เห็นมีเด็กวนเนี้ยนะคะ ก็คือพื้นมันน่าเล่นจริงๆค่ะ ลานมันกว้างพอจอดรถได้สี่คันเลยค่ะ แต่ว่านะคะถ้าบ้านไหนเนี่ยไม่ได้จะจอดรถสี่คันขนาดเนี้ย สายต่อเติมอย่างแก้วเนี่ยรับรองต่อมาอีกห้องนึงแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ยังจอดรถได้สองคันสบายๆ ไม่ต้องไปจอดหน้าบ้านเบียดเบียนเพื่อนบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ พีเจ let's go เฮ้ ตรงนี้คือดีงามมาก เพราะว่ามันเป็นโฟเย่นะคะ ที่ใส่รองเท้าที่ทางโครงการทำไว้ให้ออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆเลยดีมาก ห้องรับแขกที่นี่เขาโปร่งโล่งจริงๆค่ะ สบายไหมล่ะ เล่นเกมสบายเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะที่โปร่งได้ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะกระจกทุกบานเขาจะออกแนว oversize หมดเลยค่ะ กระจก oversize ที่บอกนี่แหละค่ะ คือเราจะมา take view ด้านข้าง ฝั่งนี้นะคะ จะทำเป็นสวนก็ได้ แต่ถ้าเกิดสำหรับแก้วนะคะ มีลูกหลายคนที่บ้านเนี่ย สระว่ายน้ำค่ะ ขุดสระลงไปเลย เราจะได้เฝ้าลูกเราว่ายน้ำจากในบ้านแอร์เย็นๆ ไม่ต้องไปคลับเฮาส์ค่ะ บางทีก็ขี้เกียจไปเฝ้าที่คลับเฮาส์เนาะ มาฝั่งนี้ค่ะ นี่เลย ด้วยความที่มันเป็นโถงโปร่งแล้วก็ connect กันหมดเลยค่ะ ระหว่าง living room กับ dining room เนี่ยนะคะ มันทำให้ เวลาเรากินข้าวเนี่ย เราก็ได้ดูทีวีไปด้วยนะ เอาจริงๆก็ work เหมือนกัน โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยจะติดทีวีมาก กินข้าวไปด้วยดูทีวีไปด้วย พ่อแม่ก็สงบสุขดีนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ ซึ่งทำได้หลายอย่างเลยนะ คือถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุมีเด็กอ่อน สามารถปรับตรงนี้ให้เป็นห้องนอนกลางวัน ห้องเด็กสำหรับบ้านแก้วเนี่ยเป็นห้องเล่นดนตรีลูกเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อลูมิเนียมที่เนี่ยของญี่ปุ่น เก็บเสียงทน ทนอะไรรู้ไหมทนมือทนเด็กด้วย แล้วก็เก็บเสียงไม่ใช่เก็บอะไรค่ะ เราก็ไม่ได้ยินเสียงข้างนอก และคนข้างนอกก็ไม่ได้ยินเสียงลูกเรากำลังซ้อมกลองค่ะ ครัวค่ะ จริงๆที่นี่เขาสร้างเป็นเหมือน pantry แล้วก็มี island ไว้ให้นะคะ ต่อน้ำต่อไฟไว้ให้เรียบร้อยเลย แต่ว่าหลายๆคนนะคะนี่ก็จะพาไปดูก็คือสามารถที่จะต่อไปด้านข้างได้ด้วย เพราะว่ามีพื้นที่เหลือพอค่ะ แล้วก็บาน fix ตรงนี้เอาออกเลย แล้วก็ต่อเป็นครัวหรือว่าจะเป็นห้องอเนกประสงค์ออกไปด้านข้างได้เลยค่ะ แต่สำหรับแก้วนะคะ แก้วเป็นคนที่ ชอบครัวเล็กๆก็พอ <laughs> ชอบไปข้างหลังนี่ค่ะ มันมีลานซักล้างอยู่ข้างหลังนะคะ จะทำเป็นห้อง laundry ก็ได้ หรือจะเป็นครัวไทยต่อหลังบ้าน แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะได้ห้องอเนกประสงค์เพิ่มมาอีกห้องนึง ห้องให้เด็กๆไปเล่นนะคะ ดีค่ะ ชอบ แล้วก็ห้องน้ำด้านล่างนะคะ จะมีโซนที่อาบน้ำได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะต่อเป็นห้องอเนกประสงค์ หรือเป็นห้องนอนเพิ่มเนี่ยสบายมาก เพราะว่าห้องน้ำอาบน้ำได้ข้างล่างเนี่ยแหละ อันต่อมานะคะที่ชอบมากเลยก็คือห้องเก็บของค่ะ ใหญ่ อ้าวพี่ มาจากไหนเนี่ย ใหญ่จริงเด็กเข้าไปอยู่ได้เลย คือเป็นห้องเก็บของที่ใหญ่จริงค่ะ แล้วก็สามารถเดินเข้าไปได้จริงๆ เพราะฉะนั้นของชิ้นใหญ่ๆ เครื่องดูดฝุ่นอะไรเอ่ย อยู่ในนี้สบายมาก ห้องเก็บของที่ใหญ่พอบ้านจะไม่รกค่ะ บันไดที่นี่ค่ะ เดินแล้วพื้นแน่นตึบจริงๆ เพราะว่าโครงสร้างเป็นคอนกรีตค่ะ แปะหน้าด้วยพื้นไม้ ไม้จริงนะคะ สีสวยมีความรู้สึกโฮมมี่น่าอยู่มากเลยค่ะ ส่วนราวจับค่ะ เป็นสเตนเลสแข็งแรงทนทาน แล้วก็ดูใหม่ตลอดเวลาด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ชั้นบนที่จะพามาดูคือห้อง Master Bedroom กับ Walk-in Closet อืมชอบ สวยค่ะ แล้วที่สำคัญเออ เพดานที่นี่สูงมากจริงๆค่ะ สูง สาม เมตรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาบิวขึ้นไปอ่ะมันเก็บของได้ถึงข้างบนเลยนะ ดีงาม มาค่ะ มาดูข้างในกัน โดยส่วนตัวแก้วเนี่ยนะคะ Walk-in Closet เนี่ยมันควรจะแยกกับห้องนอน โดยเฉพาะถ้าเรามีใครนอนด้วยในห้องน่ะ เวลาเราลุกเข้าห้องน้ำมันจะเสียงดัง เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะ กั้นเถอะเชื่อแก้ว มันจะทำให้เวลาเราเข้าห้องน้ำแล้วมันเงียบ นี่กั้นเลย เอาบานกระจกกั้นได้นะคะ ส่วนด้านในมันโปร่งจริงๆด้วย ไซส์กำลังเหมาะค่ะ คือก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์เกินไป เพราะสำหรับแก้วนะแก้วมองว่าห้องนอนเข้ามานอนอย่างเดียว ไม่ต้องวางคอมพิวเตอร์ ไม่ต้องวางอะไรทั้งสิ้นเลยนะห้องนอน ขอแค่โปร่งๆ กระจกโปร่งๆ เพดานสูงๆ มันดูแบบ น่าอยู่มากค่ะ นี่อีกอันนึงเลยค่ะ ฝั่งนี้ ชอบสุดก็ตรงนี้แหละ และเป็นจุดที่ต้องต่อเติม ถูกต้อง เดี๋ยวพาไปดู ตรงนี้เลยค่ะ แอบถามสถาปนิกของที่โครงการมาแล้วค่ะ ว่าต่อเติมได้จริงๆค่ะ เป็นโครงสร้างกระจกตรงนี้ค่ะ น้ำหนักรับได้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นห้องดูทีวีดูซีรีส์ติดแอร์นั่งเงียบๆคนเดียวเล่นมือถือกุ๊กกิ๊ก ห้องนี้ดีที่สุด อ่าออกจากห้อง Master Bedroom นะคะ เป็นส่วนที่น่าประทับใจมากเลย โครงการเขาบิวไว้ให้เป็นไอเดียเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่เขามีพื้นที่ยาวๆ เกิดจากบ้านหน้ากว้างนี่แหละเลยทำได้ พื้นที่ยาวๆเขานะคะ สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ไว้ให้เก็บของวางของนี่เลยมีตู้เย็น ประเสริฐเลิศล้ำมาก เช่นกลางคืนนะคะ หิวน้ำ หิวนม อยากกินมาม่า อยู่ข้างบนไม่ต้องลงไปข้างล่างค่ะ พวกโลชั่นเย็นๆทั้งหลายเนี่ยใส่ในนี้เป็นของข้าพเจ้าเอง นี่ค่ะ เครื่องชงกาแฟ เพราะว่าตื่นมาตอนเช้าบางทีเราไม่ได้อยากจะลงไปข้างล่างเนี่ยค่ะ มีเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยเบาๆ แล้วก็ใช้ชีวิตรอดได้หนึ่งมื้อแล้วก็กลับไปนอนใหม่ นั่นคือดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนที่สองกันนะคะ ห้องนอนสามห้องนอนที่นี่นะคะ จะบอกว่าหันออกหน้าบ้านหมดเลยค่ะ ได้วิวหน้าบ้านสวยทุกห้องค่ะ เพราะฉะนั้นวันที่มาเลือกว่าใครจะนอนห้องไหนเนี่ย สบายมากไม่มีปัญหาวิวเดียวกันหมดเลยค่ะ และที่นี่นะคะจะบอกว่าแต่งเหมือนที่บ้านแก้วเป๊ะเลยค่ะ จริงเปล่า ถ้าบ้านไหนมีลูกสองคนนะคะ ก็เตียงสองชั้นแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้มีสมาชิกเยอะเหมือนที่บ้านแก้วนะคะ สามารถที่จะ combine สองห้องนอนนี้ได้เลย ห้องนอนที่สอง สาม เพราะว่าบ้านหลังนี้จริงๆเขาเป็นระบบ precast ก็จริง แต่อ่า precast จริงๆ precast เนี่ยมันเจาะไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาคิดเผื่อเราไว้แล้วเลยว่า ผนังห้องนี้ที่เชื่อมระหว่างห้องที่สองที่สามจะเป็นผนังเบาค่ะ เจาะได้ ทลายได้ด้วย ผนังตรงนี้ก็ทลายได้กลายเป็นห้องใหญ่ๆอีกห้องหนึ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่สามารถทำเป็น master bedroom สองห้องก็ได้นะ อ้าว ลูกหาย ห้องน้ำส่วนกลางชั้นสองค่ะ ใหญ่ แล้ววัสดุที่เขาใช้เนี่ย อุ๊ย แอบชอบกระเบื้องอ่ะ ดูเก๋นะ และที่สำคัญคือแกจะเช็คทุกครั้งที่ไปทุกโครงการเลยนะคะ ว่าเนี่ยให้หรือเปล่า เพราะว่าติดแอร์แล้วมันยุ่งยาก แล้วก็แพงด้วย เขาให้ค่ะ พื้นที่ส่วนกลางที่นี่นะคะ จะมี สอง ชั้นเลยค่ะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นฟิตเนสนะคะ อุปกรณ์ครบค่ะ โดยเฉพาะลู่วิ่งเนี่ยเอาไว้ให้เด็กๆปลดปล่อยพลังได้สบายมากเลยค่ะ ชั้นล่างจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระเกลือค่ะ แล้วก็ มีจากุชชี่ มีสระเด็กนะคะ แล้วที่สำคัญคืออยู่ในร่มค่ะ เพราะว่าเด็กๆเวลาเขาอยากว่ายน้ำนะคะ เขาไม่สนใจหรอกว่ามันเที่ยงหรือเปล่าค่ะ เพราะฉะนั้นว่ายที่เนี่ยว่ายได้นานเลยค่ะ สบายมาก หลังจากนั้นนะคะก็จะมีนี่ค่ะ ใกล้จุดรปภด้วยค่ะ แล้วก็ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาเข้ามาก็ใช้ระบบ Easy Card นะคะ ปี๊ดเข้าบ้านสะดวกสบายมากค่ะ และสระว่ายน้ำกับป้อมยามจริงๆไม่ไกลกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยแกชอบมากจริงๆ เวลาเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ตะโกนเรียกพี่รปภได้ค่ะ อันเนี้ยดีจริงประทับใจค่ะ มีระบบเสิร์ฟน้ำอัตโนมัติด้วยค่ะ หลังจากที่ไปไถสกูตเตอร์มาทั่วโครงการค่ะ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ ที่นี่นะคะ สยามไฮวิวคลองหลวงเอราวัณค่ะ สวยมากจริงๆต้องมาดูนะคะ ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าจุดสามเก้า เอง แล้วคือสวยอ่ะ ชอบมาก อย่าลืมนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะ มีโปรโมชั่น เก้า เดือน เก้า ด้วยค่ะ สายช็อปอย่างแก้วไม่พลาดแน่นอนค่ะ ต้องเข้ามาดูแล้วลดแลกแจกแถมหนักมากจริงๆค่ะ ตลอดเดือนเก้านะคะ เข้ามาคุยก่อนได้ค่ะ แก้วนะคะ เป็นคนที่ติดตามโครงการของสยามไฮวิวมาหลายโครงการนะคะ แล้วก็สังเกตว่าบ้านเขาสวยจริงๆ แล้วก็จะเป็นบ้านแนวหน้ากว้างแบบนี้ค่ะ มันทำให้น่าอยู่มากขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็แนวคิดการออกแบบของเขาเนี่ยก็คือหยิบจุดเล็กๆน้อยๆ เรื่องแดดเรื่องลมพวกนี้ค่ะ น่าประทับใจมากคือสร้างจากการใช้ชีวิตของคนจริงๆเลย ยังไงแวะเข้ามาชมโครงการก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย